น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สคนเมื่อกี้แม่
เออ
เข้ามาแล้วฟับ อันนี้จะเป็นอีกแอปหนึ่ง
ถ้าสมมติคนเชิญเข้ามาเปิดหน้า แล้ว ใครจะโดนแบนช่องเราหรือช่องเขา
มัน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 ต้องดูก่อนว่า เราตั้งใจให้เขาเข้ามาเปิดไหม
ส่งหัวใจ
คนดูจะ คนดูแอปนี้จะสี สีชื่อจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้
อ๋อ
ถ้าเขาพิมพ์จะเป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าเขาไม่พิมพ์จะเป็นสีม่วง
อ๋อ
stream เกมตอนไหนครับลุง ยังจ้ายังอยู่บ้านแม่อยู่เลยนั่งเล่นกับแม่ก่อน เนี่ยแม่ลุงมานี่เห็นไหม
อืม
ยังสาวฟริ้งฟริ้งอยู่ อันนี้คนดู มีบอทด้วยหกคน
อืม อืม
รวมๆกัน
ก็ไม่เยอะประมาณสี่สิบกว่าคนเนี้ยนะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นเองตามจำนวนผู้ชมนี่ไงก็จะมีคนเด้งขึ้นมาข้างบน
อืม อืม
ในนี้ไม่มีเค้กเลยเออ
<laughs>
จะส่งยังไงเค้ก ของขวัญที่เป็นคล้ายๆเค้กมีไหมล่ะ ไม่มี
น้ำส้มนี่กินชื่นใจดีนะ
สวัสดีนะครับ ไม่มีเค้ก
ส่งมาส่งส้ม
ส่งส้มไป นี่มีดอกไม้แทนขอบคุณน้องเฟิร์สครับ นี่ส้ม
ถือไว้หน่อย
ส้มจี๊ด
แล้วเฟิร์สกินส้ม
ถือไว้หน่อยอัดคลิปอยู่ พอคลิปนี้ครบปุ๊บค่อยกดตรงนี้หยุดนะ
มิสเตอร์เอนนิมี่เจ็ดเก้าสวัสดีครับนินโจสวัสดีครับ
ขับรถ
นี่น้องเฟิร์สส่งฟักทองมาอีก
หมวกอยู่ไหนดีอะค่ะ
ฮะ
หมวก
บอกอยู่ที่บันไดคือข้างๆตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็มี
จะเอาไว้เก็บเป็นแบบ
ขอบคุณกาแฟครับ
เอาลง YouTube จะได้มีดูตลอด
thank you thank you
ถ้าไว้อย่างนี้ก็จะไม่ได้ดูจะไว้
เน็ตมันจะเน็ตมันจะไม่ค่อยแรงด้วยนะ
จะได้ดูตลอดไป
มันก็จะน่าจะกระตุกกระตุก ก็พอดูได้อยู่มั้ง
หอมว่ะ
โอ้โห แต่แบตลงไว้ไว โอ้โหน้องเฟิร์สลองส่งกล่องเลยเหรอ สองกล่องด้วยกันบัตรแฟนคลับกับ
วันนี้เขาแวะกินกาแฟกันเหรอเนี่ย
ใบไม้สามสิบโอ้โห
เฮ้ยไก่ย่าง ส้มตำ
ตั๋วแฟนคลับอีกหนึ่งโอ้โห
กาแฟสด
โอ้โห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  มาเป็นสิบ น้องเปาสวัสดีครับ มาแล้วน้องเปาแฟนตูน
อย่าให้หน้าจอมันพลิกนะตานะ
เดี๋ยวลุงยังอยู่บ้านแม่อยู่นะยังไม่ได้กลับไป stream ใจเย็นน้องคอยมาก่อน
จะใช้เสียงนั้นแหละพ่อจะไม่ไปตัดต่อหรอกพ่อจะเอาแค่นี้
ขอบคุณครับน้องกัญญาวีก็มา
เราจะปิดกดตรงนี้ใช่ไหมกดตรงรูป
เนี่ยอ่าหนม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 
กด ตรงรูปแล้วมันจะมีตัว
อ่า
ตัวหยุด
อ๋อแล้วก็แบบติ๊กถูก
ย่าย่าป้อนย่าป้อน
ใช่ไหม
ย่าป้อน ย่าป้อนหวัดดีจ้า ขึ้นมาคอได้นะแต่ห้ามเปิดกล้องนะเด็กๆที่อายุไม่ถึงสิบแปดนะ
ก็ลองแตะไปดิมันยังไม่ได้กดแต่ถ้ายังไม่กดมันก็ไม่หยุด
แม่ลุงสวัสดีครับ ขึ้นมาคอได้โดยการแตะที่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ฝนตกหนัก
อ่า
คนนี้มันอยู่ขวาแล้วมันไม่ขับไป
แต่ว่าห้ามเปิดกล้องหน้านะเปิดแต่รูปโปรไฟล์ได้นะ เปิดแต่รูปโปรไฟล์ได้นะทุกคน นี่ก็นี่ป้อนขนมอย่างเดียวครับ
เอายัดไปเลย
แม่ลุงมานีป้อนขนมอย่างเดียว
เอายัดไปเลย ยัดไปเลย
อ่าขึ้นมาคอแล้วหนึ่ง
ตาจะไม่แบ่ง
น้องเฟิร์สนี่รับแล้ว อย่าลืมปิดกล้องหน้าโอ้โห
มาบ่น อัดคลิปอยู่โอ้โห
น้องเฟิร์สอย่าลืมเปิดแต่โปรไฟล์นะลูก
ไม่รู้
เออเปิดแต่โปรไฟล์หน่อย
มันก็เข้าอยู่แล้วแหละ
เออ พิมพ์อ่าโอเคเปิดโปรไฟล์เรียบร้อย เบละเบละ น้องกัญญาวีขึ้นมาก็ได้นะเปิดแต่โปรไฟล์ได้นะลูกนะ สวัสดีน้องจัดยูนิคอร์นสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย โอ้โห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 
เปิดส่งมาตั้งเยอะ
ขอบคุณหัวใจครับ
ใครส่งไอ้นี่อ่ะเราไม่ได้ส่งในนี่นะ
ทำยังไงอ่ะ นี่ไงแตะตรงเนี้ย แตะตรงคอเนี่ยตรงที่เป็นรูปคนเนี่ย แล้วเวลาเข้ามาแล้วก็แตะที่หัวมุมตรงกรอบด้านนี้
แต่ตรงหัวมุมตรงที่เป็นกรอบๆแต่ตรงคอก่อน
อยากได้วอลทำยังไงอยากได้วอลต้องไปเล่นตอน stream เกมตอนนี้เปิดไลฟ์สดอยู่ครับ
แตะตรงคอ
อยากได้วอก็ต้องส่งของเยอะ
โอ้โหโอ้โห อันนี้จะทำยังไงถึงจะขึ้นล่ะ
กี่นาที
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กี่
และ
อุ้ย
นาที
หนูกลัวเปิดหน้าไม่ไม่เราไม่ต้องเปิดหน้า
จนกว่าจะจบคลิปอ่ะกี่นาทีก็แล้วแต่
อ๋อ
โอเคเข้ามาเฉยแล้วเราก็เปิดเป็นโปรไฟล์เฉยครับ
จนกว่าจะจบคลิปเนี่ย ขอทั้งหมด
ขอบคุณน้องเฟิร์ส สี่สิบเก้าฟักทองโอ้โห
ท้องอ่ะ
มาแล้วฝนตก
อย่างเยอะอย่างเยอะอย่างเยอะ อยู่อันดับที่ร้อยเจ็ดสิบสี่ น้องภูมิสวัสดีครับน้องภูมิ อ่ามีคนคอยอยู่แล้ว ตึ๊บ อ่าน้องเฟิร์สเมื่อกี้โหลด อ่าไป
อ้าวค้าง
ฮัลโหลค้าง ค้างค้าง
อ่านจ้ะ
เอ๊ะช่องเราจะโดนแบนไหมเนี่ยเราเอาเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีมาถ่ายอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตัดทิ้งแล้วก็ สิบแปดแปดสิบ
ช่องเราจะโดนแบนไหมน้องเฟิร์สเราเอาเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีมาถ่ายด้วยเนี่ย
ตอนนี้ต้องปิดเครื่องแล้วแหละค้าง
ตอนเย็น stream เกมใช่ปะครับไม่ถึงเย็นหรอก เดี๋ยวสักพักหนึ่งลุงก็จะกลับ โอ้ยายปวดไปได้ปะ ยายเมื่อย แล้วเผื่อพ่อก็ไม่ได้ไปหรอกไปเหรอ ไปเดินแป๊บนึง เดินไหนอะ โรบินสันบิ๊กซี ไปบิ๊กซี หรอ
มึงไปจับเบาะเน่าค่ะ
ไก่ เค เอฟ ซี
ให้เขาหยิบเอาดิ
ไปกินไก่ เค เอฟซี
ไปตกเบาะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ตกกระปุก
โดนไปมา
มาไหว้แม่เหรอใช่แล้วครับ อ่าน้องจัดยูนิคอร์นอ่ะ ขึ้นมาอย่าลืมปิดกล้องหน้าด้วยนะไอ้หนูจะโดนแบน เปิดเฉพาะโปรไฟล์นะครับ ถ้าไม่เห็นเป็นดำๆอย่างเงี้ยเปิดโปรไฟล์ให้ด้วย
ถ้าเป็นเวลาเขาคอ ช่องที่คอแล้วเปิด
น่ารักน่ารัก
แตะไปที่หัวมุมแตะไปที่หัวมุม
หน้าถ้าเขาจับได้นะ ช่องนั้นโดนแบนนะไม่เกี่ยวกับช่องพ่อนะ
หัวมุมขอบขอบมันจะมีให้แตะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแต่โปรไฟล์อย่างเดียว
อ๋อ
แต่ถ้ามีเด็กคนเดียว
โปรไฟล์อย่างเดียว
ขึ้นกล้องไลฟ์สด
ตอนนี้มันเป็นกล้องหน้าอยู่
พ่อไม่อยู่ด้วย โดนแบน แต่ถ้าพ่ออยู่ด้วยยืนอยู่คู่กันไม่เป็นไร หรือว่ามีผู้ปกครองอยู่
อ่าออกไปแล้ว แปดนาที แอปนี้ถ้าจะคิดจะ stream ต้อง ครึ่งชั่วโมงซะด้วย
อย่างเงี้ยไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ เข้า stream ไม่ได้ครึ่งชั่วโมง
แหม อ่าขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ อ่าน้องเฟิร์สมาใหม่ มันเป็นที่เน็ตลุงละมั้งมันถึงหลุดบ่อย มันเป็นที่เน็ตลุงมั้ง
เซล่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะหรือน้องเฟิร์สลงเอง
พูดเอง
อ๋อหลุดเอง รอ stream Free Fire อยู่ครับ ขอบคุณหัวใจน้องกัญญาวีจ้าแต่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 หน้าจอ อ้าวพี่สาวก็มา อ้าวมาครบบ้านเลยวันนี้
ขาดแม่มึงอย่างเดียวแม่ครบ
เอส โอ เอส เหรอ
มันต้องจิ้มด้วยว่ะ ถ้าไม่จิ้มมันแบบ
ไม่จิ้มอร่อยกว่า
พอหญิงมาพี่เองก็ลุงการมาด้วยปะ
สำหรับหนู
หรอ
มาคนเดียวเหรอ
เออ
พี่เพลงไม่
อ๋อ
แต่คนแก่มันกินไม่ดี
อ่า
เจ็บฟัน
พี่เพลงไม่มา
เพลงไม่มา
เนี่ย
ขนมขนม
กินกันไปหน่อยแล้ว
กินต้มกินต้ม
ไปไหนหรือเปล่า
ทำงานมั้ง
เออ
เออ
ทำงานเหรอ
กินข้าว
ไม่รู้
กินนมกินต้มกินต้ม
ทำงานมาไม่งั้นก็น่าจะมาแหละมาหาย่าวันเกิดด้วย
พี่กายสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวตั้งเดี๋ยวรอก่อน
อ่า
สุขภาพแข็งแรงกันนะ
เบาๆกันนะจะฟังเสียงย่าชัดๆ
ขอบคุณครับ เจริญรุ่งเรืองสาธุ
ไม่มีคลิปแบบนี้บ่อยๆอ่ะเขาก็เก็บไว้เอาไว้ดูได้อีก
ให้หญิงหาย
เออเออเออ
เวลา
หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะอ่าอ่า
นี่เอาเดี๋ยวแคปก่อนแคปตรงนี้ แคปก่อนแคปก่อน one two three อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ๋อพอแคปแล้วก็มีภาพแล้ว
แต่เขาแต่ง
มันมีแค่ภาพไงมันไม่เห็นทั้งหมด
แกล้ง
เออ กินกินกิน เออเออเออ ห้าโมงครึ่งแล้วไงมันสาย เออ ติดเวลาเดี๋ยวจะพัน อ้าวไปวะนั่งกันได้เหรอ เออ
ว่างไม่ได้กินอย่างเดียว
เดี๋ยวก็จะไปเดินเล่นกันสองคน ไปเดินเล่นไหนกัน
จะไปนะคือ เค เอฟ ซี ไอเนี่ย
เราต้องวัดด้วยไหม
วัดดิ อย่าเพิ่งฝนมันตก
เออไปละโวก็พอ
จะเปิดให้
อ่ะ
อ่ะ อ่าขอบคุณขอบใจขอบใจ
ลุงไม่เปิดแมสเอาเปิดก็ได้นี่ไง
จ้า
สวัสดีครับพี่ เปิดแล้วนี่ไง
วัดไหวโคตร
หืม
เครื่องนี้มันแค่แตะแล้วก็ได้อุณหภูมิแล้ว
ส่งยังไงไหลอยู่เนี่ยไหลสดนะเนี่ย เออ
มันไม่ได้ตรวจจริงจังหรอกช่างมัน
เดี๋ยวส่งไปให้ทีหลัง
พูดไปงั้นแหละมั้ง
เดี๋ยวไปดูในเฟซเอา
พอรู้เฟซ
ไม่พูดมาก
รู้เฟซไหม
ไม่รู้ แต่รู้ว่ามานีชูใจอ่ะก็ไปหาไปแอดเอาดิ
โอ้โหเด็กแล้วเด็กแล้วไม่ได้ น้องเฟิร์สเปิดเพลงแล้วว่ะ
กี่นาทีละ
สอง
ไป
เฟซหญิงไทยของเล่น
น่าจะสิบเจ็ด
ไปเฟิร์สก็เปิดเพลงแล้ว
เรียกเขาเหรอ
หญิงไทยของเล่นเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวให้เด็กอายุสิบเจ็ดเต้นเลย
เพลงชื่อปิก้าปิก้า
เยอะ เยอะ
เดียวดายแล้วก็เพลงเป็ดโตมีสามเพลงเขาทำสามเพลง
อ่านะลูกสาวคนโตโอ้ยใครไม่เคยเห็นลูกสาวคนโตดูนะ
อายุสิบห้าแล้วเนี่ย
นานๆจะเห็นลูกสาวคนโตลุงมานีโน่นโน่นแอบใหญ่ ได้อีกได้อีก
มันปัดเนี่ยเนี่ยดูดิ
ปกติไม่ค่อยได้เข้ากล้องนะ
เวลามันปัด เวลามันปัดแล้วมันยัง แดกูดังทีเดียวว่ะ แต่ดังไม่ดีสวิต
ถ้างั้นก็ขอลงก่อนแล้วกัน
ใกล้จบแล้ว
เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย ไป stream เกมก่อนที่เดี๋ยวแบตจะหมด
กดตรงนี้ได้ไหม
พูดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
subscribe เป็นกำลังใจคลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แม่เคาะกระบาลลุงมานีหน่อย
อย่าเพิ่ง เอาให้จบก่อน
เอาเอา
เพราะตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะสอดตรงนั้นเข้าไปหน่อยนึง
เอาโชคเอาชัยหน่อย
สอดภาพติ๊กติ๊กติ๊กนิ้วอ่ะ อย่าพึ่งนี่ บอกเอาให้จบคลิปเลย ไม่เข้าใจ
ขออนุญาตขออนุญาตไหว้มือเดียวเพราะอีกมือหนึ่งมันต้องถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งมันต้องถือโทรศัพท์มันทำไม่ได้ มันไม่มีคนถือให้อันนี้ขอขอโทษด้วย ขอบคุณครับ
โหเสียงเพลงไอ้เฟิร์สมึงจะเปิดหาอะไรดังอย่างนั้นวะ
อ่าเดี๋ยวลงก่อน
เดี๋ยวต้อง ตัดออกว่าวะ ฮะ
ลงแล้ว
ใช่ไหม
กดเลยนะ
เออ กดดิ